สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองโกพี่น้องปองปายค่ะ
สู่กูสู่คนว่า
สุขุสุขคน
มือนี่บ่เล่ามือนี่
มื้อนี้น้องนี่นาสิมาถามหามาลัยของเฮา
<laughs> ของเฮาบ่ของหนูนั่นตัวเนาะ เอาให้นี่นายย่างไปถามแต่ละคนไป นะ
จะไปหาพระเอกลิเกของเรา สวัสดีค่ะ อันนี้ช่องพี่เก๋นะคะ
ครับผม
ชื่ออะไรคะ
ชื่อไปปิยมินเพชรลำเพลินครับ
อีกคนนึงอ่ะ
สวัสดีครับข้าวเจ้าทศพรเพชรลำเพลินครับ
วันนี้มาทำอะไรคะ
อ๋อวันนี้เรามาไลฟ์สดไลฟ์สด อี พี แรกของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ
บัตรบัตรบัตรราคา เก้าสิบเก้า บาทใช่ไหมคะ
ฝากด้วยพี่น้องเด้อฝาก ตอนนี้ยังท่านครับพี่น้องรีบซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับราคา เก้าสิบเก้า บาท หรือพี่น้องซื้อเหมาก็ได้ครับพี่น้องเหมาหลายๆบัตรก็ได้นะครับพี่น้องเด้อให้กำลังแรงใจกับศิลปินของเฮา
ใช่ครับ
ทุกท่าน
นะครับผม
หมอลำเพชรลำเพลินฝากเชียร์ฝากสนับสนุนหาพี่น้องบ่ดันบ่อยู่บ่ซอย ศิลปินกับจะสิว่าจังใดสิไปจังใดพี่น้องขึ้นอยู่กับพี่น้องเป็นผู้ให้กำลังแรงใจเด้อแรงเชียร์นะครับผมฝากไว้แล้วเนี่ย หมอลำเพชรลำเพลิน
แล้วก็ฝากพี่ข้าวเจ้าทศพลด้วยนะคะ แล้วแล้วก็พี่อะไรนะ
ไปปิยมินครับ
พี่ไปปียมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ใครคะเนี่ย
ขนส่งน้อย เพชรลำเพลินค่ะ
เล่นเป็นอะไรคะ
เล่นเป็นนางเอกค่ะ
อุ้ยนางเอกอะไรทำไมขอบขอบใต้ตาดำแท้
นาง นางเอกแบบว่า นางเอกแบบไม่ได้นอนนะคะ เมื่อคืนซ้อมเยอะคุม
โอ้แต่งหน้าหรือนี่
คุ้มตาก็เลยด
อ๋อคุมตาก็เลยดำแล้วทำไมคิ้วปัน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  ปัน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  ปันแพนด้าแท้
ำสวยไหมคะ
ไม่เหมือนไม่สวยเลย
<laughs> ฝากด้วยนะคะ
พี่ขนส่ง
ฝากขนส่งน้อยด้วยนะคะ เป็นตลกค่ะ
ไม่น้อยแล้วเนี่ย ไม่น้อยแล้วเนี่ย
ไม่น้อยแล้วใช่ไหม
ขนส่งใหญ่ด้วยค่ะ
ค่ะค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไก่กับนกคุณเพชรลำเพลินครับ
วันนี้มาทำอะไรที่นี่คะ
อันมื้อนี้มาล่ำครับ
มาลำเหรอคะ
แม่ครับมาล่ำไหลสดครับ
บัตรกี่บาทคะ
วันนี้บัตร เก้าสิบเก้า บาทนะครับ
ฝากพี่ไก่อะไรนะคะ
ไก่กนกพลครับน้อง
ไก่กนกพรค่ะ แล้วก็ วันวันนี้นะคะ พี่ไก่มาขึ้นเวทีนะ แล้วแล้วแล้ววันนี้พี่ไก่ร้องเพลงอะไรคะ
ร้องเพลงวงครับ เอิ้นหาน้องเขียวแล้วก็เล่นตลกครับล่ำสิ่งครับ ล่ำสิ่ง
เล่นเป็นบทอะไรคะ
เล่นเป็นพระเอกครับเมื่อใดบู๊
อ๋อเขาเขาจะรับเป็นพระเอกไหมหน้าขาวบ้านที่นะ
เออ คือผีนี่แหละเนาะ
แมนแมนแมน
คือผีเนาะแต่สั่งเนาะ
ใช่ค่ะ
ยังมาเกี่ยงอ้ายเด้นี่น่ะ
no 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 ไม่ได้แกล้งพูดเรื่องจริงพูดเรื่องจริง
นีน่าไม่นีน่าไม่นีน่าอย่าแกล้งพี่
เอาก็มันหน้าขาวจริงๆเขาใช้แป้งยี่ห้ออะไรอ่ะ
เหรอ
อยากใช้บ้าง
เหรอใช้แป้งยี่ห้อขี้เถ้า
ที่เท่าโอ้
ไม่มีสปอนเซอร์เข้าเราจะไม่โฆษณานะครับขอบคุณครับ
โอ้โห แค่นี้ บ๊ายบาย
<laughs>
สวัสดีครับพี่น้องสุขุมทุกคนครับผมฟุกณัฐพลเพชรลำเพลินครับ
แล้วคนนี้ล่ะคะ
สวัสดีครับแซคเกรียงไกรเพชรลำเพลินครับ
วันนี้มาทำอะไรที่นี่คะ
มาไลฟ์สดกลุ่มปิดครับผม อี พี แรกครับพี่น้องครับ จะได้ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ฟุกณัฐพลเด้อครับพี่น้องครับ
อันอันนี้ช่องช่องพี่เก๋นะคะ
ครับผมฝาก เอฟ ซี พี่เก๋ด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วก็วันนี้บัตร เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ถูกมาก
แมนครับพี่น้องครับเก้าหน้าเก้าหลังครับ
มาดูกันเยอะๆนะคะ พระเอกมีหลากหลายคนเลย
แมนครับ
แต่ไม่รู้ว่าคนไหนเป็นพระเอกแท้ เป็นพระเอกน้อย เป็นพระเอกใหญ่ พระเอกร้าย พระเอกตัวโกง
ของพี่ฟุกอาจจะได้เป็นพ่อพญา
พ่อพญาเหรอคะ
แมนพี่ฟุกเก่าแล้ว
วันนี้นะคะ พี่พี่อะไรนะเนี่ย
ฟุกณัฐพลเพชรลำเพลินครับ
พี่พี่ฟุกณัฐพลเพชรลำเพลินนะคะ ก็มาแต่งหน้าให้พี่อะไรนะ
ให้พี่แซคครับ
พี่แซคครับให้พี่แซคแซคแซคเกรียงไกรครับ
พี่แซก แซกพี่แซกเกรียงไกรนะคะ วันวันนี้วันนี้ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากครับวันนี้ตื่นเต้น
วันแรกใช่ไหม
เป็นวันแรกเลยครับวันนี้
วันแรกที่ได้ขึ้นเวทีใหญ่
ใช่
ตื่นเต้นมากๆเลยใช่ไหม
ฝากด้วยนะครับ
ค่ะ ฝากด้วยนะคะ พี่ฟุกเกรียงไกรนะคะ
พี่ฟุกณัฐพลครับกับพี่แซคเกรียงไกรครับ
แจ
เอาก็พี่พูดว่าฟุกเกรียงไกรอ่ะ แล้วก็ฝากพี่
ฟุกณัฐพลครับ
ฟุกรักพลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
มิกกี้ชนะชัยครับเพชรลำเพลินครับ
อ้าว แล้ววันนี้พี่มาทำอะไรคะ
วันนี้มาไลฟ์สดกลุ่มปิดวันแรกครั้งแรกเปิดตัวศิลปินของเพชรลำเพลินครับ
แล้ววันนี้พี่ร้องเพลงอะไรคะ
วันนี้พี่อุบไว้ดีกว่าเอาไว้ดูในไลฟ์สดดีกว่าเนาะ
เซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์
ใช่ครับเซอร์ไพรส์ดีกว่าเนาะ
แล้วแล้วแล้ววันนี้พี่ได้ขึ้นลำกับเขาไหมคะ
วันนี้ได้ขึ้นลำครับได้ขึ้นลำทุกคนเลย
บัตรกี่บาทคะ
วันนี้บัตรเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับใช่ครับถูกมาก
ถูกมากค่ะ อย่าฝากฝากพี่
นิกกี้ชนะชัยครับ
อัน นิกกี้ชนะชัยด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็วันนี้พี่นิกกี้เนี่ย
สร้างแต่งหน้า
ตื่นเต้นไหมคะ
เมามาโดยเฉพาะ
ตื่นเต้น
ขึ้นเวทีครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าพี่นิกกี้ไม่เคยขึ้นเวทีหมอลำมาเลย
เจ้ยเจ้ยปานน้ำอ้อย
แต่งหน้าเสร็จยังเนี่ย
เหลือแต่ทำผมแต่งหน้าเหลือนิด
เมียน้อย
อ๋อ
นึง
ชุดไหนของพี่นิกกี้คะ
ชุดพี่นิกกี้อยู่ข้างล่าง
อ๋อค่ะ
ใช่
แล้วก็ ขอขอให้พี่นิกกี้ร้องเพลงเพราะๆนะคะ
ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
ซ้ำ
สวัสดีค่ะ
แม่กบ
ปากมักเบาค่ะครบหน่อยค่ะ
แม่พญาของเรานะคะ
แม่พญาเลยพญางูเหรอคะ
แม่พญากบค่ะ
สวยไหมแม่พญากบสวยไหม
อุ้ยหน้าขาวเกินไปไหมอ่ะ
อ่ะก็ก็แม่กบเล่นเป็นนางเอกแม่กบก็ต้องทำทำแบบ
แม่กบเพชรลำเพลินใช่ไหม
ใช่ค่ะ แม่กบน้อยค่ะ
ฝากฝากซื้อบัตรด้วยนะคะ
ฝากซื้อบัตรด้วยค่ะเก้าสิบเก้าบาทจ้า
แล้ววันแล้ววันนี้แล้วแล้ววันนี้แม่กบมาทำอะไรที่นี่คะ
วันนี้แม่กบมามาเล่นตลกค่ะ
มาเล่นตลกเล่นบทเป็นใครคะ
ก็เล่นเป็นโรเป็นแม่กบแล้วก็ออกของกับแม่ค่ะ
อ๋อค่ะ ออกกับแม่พรเหรอคะ เป็นลูกของแม่พรเหรอ
ไม่ค่ะ
เป็นแม่ของแม่พรใช่ไหม
เป็นคนสุขของกับแม่พร
อุ้ย แล้ววันนี้จะใส่ชุดไหนคะ ใส่ชุดหมอลำขึ้นเหรอคะ
ใส่ชุดสีฟ้าค่ะ
ว้าไปแต่งงานแท้
เอาติดตาสนุก
ไปแต่คักแท้
แต่ครั้งไม่ต้องสวยใช่ไหม
ใช่
ต้องสวย
ไม่สวยไม่ได้ขึ้นเด้อ
ไม่สวยไม่ให้ขึ้นเหรอคะ
ใช่
ต้องสวยค่ะแม่กบแต่งหน้าแล้วแม่กบจะสวยมาก
เหรอคะ
ค่ะ
วันนี้หนูมาซ่อแม่กบวันหนึ่ง
ซ้อคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
<laughs> อะไรคือซ้อลูก
ไม่รู้ค่ะ วันนี้นะคะเราเราก็จะมาซ่อแม่กบนะคะ
ไม่ไม่ซ้อไม่ซ้อพระเอกเลยด้วย เรามีพระเอกด้วยแนะนำพระเอกวัดธีรนัยด้วยค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะ
ซอพี่อยู่
หนึ่งสอง
ต้องซอพี่อยู่ใช่ไหมต้องซอพี่อยู่ใช่ไหม
ใช่
สวัสดีครับบัสธีรนัยพี่ลำเพลินครับผม
วันนี้พี่บัสร้องเพลงอะไรคะ
เอาพี่พี่ร้องเพลงอะไรวะลืมแล้ว
ใช่
จำจำไม่ได้เพลงอะไรวะ
เพลงอะไรนะเพลงผู้ยิ่งผู้ยิ่งคงมยอมไหม
เออเออ
เป็นคนที่ใดเนาะ
คิดฮอดคนที่เท่าใด
ฝากบัตรนะคะ
ฝากบัตรเลยเหรอ
มาดูพี่บาสด้วยนะคะ
บัตร เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ติดต่อได้ที่ไอเพชรลำเพลินแฟนเพจนะค
ใช่ค่ะ
ทักเข้าไปได้เลย inbox ไปได้เลย
ใช่ค่ะ ฝากพี่บาสด้วยนะคะ
ฝากไปไหนคะลูก
ฝากไปไหนฝากไปสนี
ฝากไปไหนคะ
ฝากฝาก
ฝากไปไหน
ฝากในเพจเพชรลำเพลินด้วยค่ะ
เออนึกว่าฝากพี่บาสไปทิ้งตรงไหน
ครับผม ขอบคุณครับ
แฟนพี่เหรอ แฟน แฟน เอ้าแฟน
ลูกชายแม่
แฟนไม่กบเหรอ
กบลูกชายแม่กบค่ะ
อ๋อ ตาขาวเหรอ
ตาขาวอะไรตาขาวคืออะไร
ไม่นะ
แม่กบลูกหลายเพราะว่าแต่สมัยก่อนนั่นแม่กบเปลี่ยนกะตัวลูก
อ๋อ
กับตัวกับลูกกูไปแต่ไม่สอน
ไปก่อนนะแม่กบ สวัสดี
ขอบคุณค่ะช่วยซื้อบัตรให้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ อย่าลืมแม่กบหน้าขาวด้วยนะคะ
ระบเรียเอาลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อันนี้ช่องพี่เก๋นะ อันนี้คือเจ้าของเจ้าของช่องใช่ไหมคะ อันนี้
อันนี้เรายืมขานี่หน้าเป็นตากล้องนะคะ อันนี้ช่างค่ะ
ใช่
ช่างแต่งหน้าค่ะ
ช่างแต่งหน้าชื่อพี่จิ๋วนะคะ พี่จิ๋วมาจาก
อุบลราชธานีค่ะใช่
อุบลราชธานีนะคะ ร้านร้านชื่ออะไรอ่ะ
ร้านเฮือนฮักเขมราชเวดดิ้งนะคะ อยู่อำเภอเขมราชค่ะ
โอ้โห
มาแต่งหน้าให้ค่ะวันนี้
ว้าว
ต้องเลิศต้องสวยใช่ไหมคะ
โอ้ เป็น เป็นช่างดา เป็นช่างแต่งหน้าของดาราอยู่อุบลเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้ แน่นอนว่าต้องแต่งสวยแน่นอน
แล้วแล้วคอยดูหน้าพี่เก๋จะออกมาสวย
อ่า
เออ ออกมาสวยเหมือนในรูปแบบแน่นอน ไม่เหมือนแต่ก่อนแน่นอนตีนกาขึ้น
อุ้ย อุ้ย
เว้ยเว้ย
หลายอ่ะนี่นะ ไม่ใช่ตีนกา
เอา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่ารอยย่น
อ๋อ รอยยนต์
เขาเรียกว่าตีนแหง เขาเรียกว่ารอยไดโน
ไม่ไม่ตีนไก่เหรอ
เขาเรียกไดโนเสาร์
โอเค
ไม่ใช่ตีนไก่เลยนั่งวะ
เดี๋ยวไป
ค่ะ
เดี๋ยวคน
ใครก็ได้ถือกล้องให้พี่เก๋ถือกล้องให้พี่เก๋หน่อย
คนต่อไปคือใครคนต่อไปคือใคร
เดี๋ยวเราจะไปหาคนต่อไปนะคะ อันนี้คือแม่พรพิรดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่างแต่งหน้ามาจากอุบลอีกคนนึงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่อะตอมค่ะ
ค่ะค่ะอย่าจ้องใกล้นะคะ ลูกมันจะเห็นตีนแห้งนะคะ อืมอย่าจ้องใกล้ค่ะ เดี๋ยวกล้องเดี๋ยวกล้องมา
วันวันนี้วันนี้แนะแนะนำแนะนำวงหน่อยค่ะ
ค่ะ ฝากนี่พี่น้องเฮ้าฝากเอ่อทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินในเด้อนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ
ซีรีส์แรกค่ะ
ใช่ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮ้าในเด้อ อี พี แรกค่ะ อี พี หนึ่งนะคะ อี พี หนึ่งค่ะลูก อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ฝากบัตร เก้าสิบเก้า บาทด้วยนะคะซื้อกันเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ฝากเออแฟนคลับพี่เก๋มาดูด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ อ่า
สวัสดีค่ะ
ไลฟ์ไลฟ์สด
สวัสดีค่ะ อิงไออัญชลีเพชรลำเพลินนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่อิงอาย วันนี้พี่อิงอายมาไลฟ์สดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไลฟ์สดกลุ่มปิดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
บัตร เก้าสิบเก้าบาทถูกมากเลยนะคะ
เก้าบาท
ฝากพี่อิงอายด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
พี่อิงอาย พี่อิงอายร้องเพลงอะไรคะวันนี้
วันนี้ร้องเพลงอ่ะน้ำตาหล่นบนที่นอนค่ะ
ค่ะ กับพี่ปุ๊กกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เจอกัน
เสียงเพราะมากเลย หนูหนูชอบเสียงพี่ค่ะ เพราะมากเลย
มักพิธีก่อนหายบอก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำทิพย์รุจิรดาค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้ำวันนี้พี่น้ำร้องเพลงอะไรคะ
วันนี้ร้องเพลงหมอลำอินดี้นะคะ คู่กับพี่เติ้ลปฏิมากรนะคะ
ใช่ค่ะ ที่เออน้องเพลงร้องได้นะคะ
อืม
เราว่าไงนะคะ หนูจำไม่ได้
เอ่อ เพลงอินดี้น้องฟังประจำนะคะ
โอ้เพราะนะคะ เพราะอยู่นะ
วันนี้
ก็ได้อยู่นะ
วันนี้แล้ววันนี้แล้วเราไลฟ์
ฝากพี่น้ำด้วยนะคะ ฝากซื้อบัตร
ดีค่ะ น้ำทิพย์รุจิรดาค่ะ
วันนี้พี่น้ำมาทำอะไรคะ
วันนี้นะคะก็มาเอ่อไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ วงหมอลำเพชรลำเพลินค่ะ
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้พี่น้ำร้องเพลงอินดี้ใช่ไหม
หมอลำอินดี้ค่ะ
หมอลำอินดี้ค่ะหนูฟังเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ พี่ไตเติ้ลใช่ไหมค่ะแล้วก็วันนี้พี่น้ำนะคะจะมาไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยกันนะคะ
ค่ะถ้าใครอยากฟังเพลงเพราะๆนะคะ อยากดูพวกเรานะคะ ก็ซื้อบัตรเข้ามาได้นะคะ
ใช่ค่ะ บัตรแค่ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ถูกมากเลย ใช่ค่ะ ไปซื้อเลยนะคะ แล้วก็ฝากพี่น้ำด้วยนะคะ บ๊ายบาย